เฮ้ย มึงจะพูดมากทำไมวะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Audition Room และ EP นี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าใครจะเป็นคนที่มาออกรายการของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเปา
สวัสดีครับ ผมเปานะครับ นายณัฐโชติบรรหา อายุ 17 ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวิทยารามครับผม
อายุ 17 น่าจะอยู่ประมาณม
ตอนนี้ม.6 ครับ
.6 แล้วนึกว่าม.6 นี่18 ปีไม่ใช่หรอ 17หรอ
อีก 2 เดือน 18 ครับ
อ๋ออีก2 เดือน 18 แล้ว เป็นไงครับวัย 17 ปีเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยากจะทำอะไรบ้างทุกวัน
อยากแสดงครับ
อยากแสดงอยากเป็นนักแสดงอะไรที่มันจุดประกายให้เราเนี่ยอยากเป็นนักแสดง
เริ่มจากการที่ดูพวกซีรีส์พวกหนังไปเรื่อยๆครับ แต่ละบทที่เขาได้มาเนี่ยมันเท่แล้วเราอยากลองทำบ้าง
อยากแสดงบ้าง ถ้าสมมติว่าให้เลือกได้หนึ่งบทเนี่ยอยากจะเล่นบทอะไร
แบบว่ากวนๆก็ได้ครับ
คุณกลัวเฟี้ยวๆใช่ไหมเป็นแก๊งนักเลงอย่างงี้ป่ะ
เจอประมาณนั้นก็ได้ครับ
ชีประมาณนั้น แล้วเป็นไงบ้างครับได้ไปทำงานในเรื่องของแบบการแสดงมาบ้างหรือยัง
ทำมาบ้างแล้วครับ ของหนังสั้นทีสิทธิ์มหาลัย
หนังสั้นเป็นทีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในวงการแบบนี้ฮะที่แบบว่ามาทำงานทางด้านของการแสดงมีใครเป็นแบบไอดอลที่เราชอบบ้าง
ชอบหลายคนครับคือแบบว่าแสดงดีหมดคือผมดูบางเรื่องก็ชอบคนนี้ชอบคนนี้ไปเรื่อยๆ
แล้วมีชอบมากที่สุดไหมตอนนี้ที่คือแบบว่าสักคนหนึ่งอ่ะชอบใคร
ชอบมากที่สุดก็โฟร์ทครับ
ทำไมถึงชอบโฟร์ทอ่ะ
เขาก็คล้ายๆผมแบบว่า ตอนที่จะเข้าวงการก็ออดิชั่นเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนเด็กๆ
จำได้ไหมครับว่าครั้งแรกเนี่ยที่อยากจะทำตามความฝันในด้านของการเป็นนักแสดงคือครั้งแรกเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่
ม.3 ครับ
ประมาณม.3 ก็คือดูจากแบบหนังละครซีรีส์ต่างๆเริ่มจุดประกายให้เราว่าเราอยากจะเป็นนักแสดงบ้างน่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วอย่างเงี้ยครับเวลาที่แบบว่าเราไป casting เราไปแบบว่าไปคัดเลือกนักแสดงต่างๆเงี้ยมันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นผมนะครับ เรื่องแรกที่ผมไป cast ก็คือไม่ผ่านครับ แต่แบบว่าผมก็หา งานอื่นๆเรื่อยๆ จนงานถัดไปก็ได้ครับของศิลปากร
ครับผมเคยไป casting ต่างๆมาแล้วก็คือรู้สึกว่าไม่ได้บ้างได้บ้างก็รู้สึกว่าไม่ได้ท้ออะไรก็คือพยายามที่จะแบบมีไฟในการต่อสู้ไปหางานต่อเรื่อยๆในการที่เราอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นอะไรมีความคาดหวังอะไรบ้างครับกับอาชีพการเป็นนักแสดง
คืออยากให้ไปให้สุดเลยครับ อนาคตไม่รู้เป็นไง แต่ตอนนี้ผมแบบว่า อยากดังที่สุด
มีความคิดเห็นยังไงบ้างที่เขาบอกว่าการจะเป็นนักแสดงต้องแบบหุ่นดีหน้าตาดี
บางทีมันก็มีส่วนนะครับ แต่แบบว่าถ้าสมมติว่าเราหน้าตาดีอย่างเงี้ยแล้วบางที character เราแบบไม่ตรงไม่ได้ มันก็อยู่ที่ความสามารถอะไรเราด้วย
คิดว่าหน้าตาสำคัญไหม
ก็สำคัญระดับหนึ่งครับ
ก็สำคัญระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าความสามารถก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีคนเคยบอกไหมว่าแบบจะเป็นนักแสดงมันยากนะจะทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเคยมีบ้างไหมในชีวิต
เคยมี
แล้วเราตอบเขาไปยังไงบ้าง
แต่ว่าไม่เป็นไรผมขอลองทำมันก่อน อนาคตไม่รู้เป็นไงครับ แต่ตอนนี้ผมเต็มที่กับมันก่อน
แล้วมีอะไรอยากจะฝากให้กับคนที่มีความฝันเหมือนกับเราบ้างไหมที่แบบว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากเป็นนักแสดงอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยเราอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
ก็ฝากนะครับ คนที่ มีความฝันนะครับลงมือทำเลยครับเพราะว่าชีวิตหนึ่งเรามีครั้งเดียวครับลงมือทำเลยเพราะว่ามันอาจจะได้ก็ได้ครับถ้าเราไม่ลงมือทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าอยากให้ทุกคนลองลงมือทำดูก่อนครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าเราต้องลงมือทำนะครับถ้าสมมติว่าเรามัวแต่คิดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เกิดผลอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเอาละครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับช่วงถามเร็วตอบไวกันดีกว่า
อยากเก่งการแสดง เอาหนังสือ Acting 101 ไปอ่านครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการของเรานะครับกับช่วงถามเร็วตอบไว และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับน้องเปาเหมือนเดิมนะครับผมเรามี10คำถามนะเปาแต่เปาต้องตอบอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเงินหรือความรัก
ได้ครับ เงินครับ
YouTube หรือ Netflix
Netflix ครับ
ห้างหรือตลาด
ห้างครับ
กีฬาหรือดนตรี
กีฬาครับ
ชอบเที่ยวในต่างประเทศหรือต่างประเทศโอ้ยชอบเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
คณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษ
คณิตศาสตร์ครับ
เพื่อนหรือแฟน
เพื่อนครับ
ซีรีส์หรือภาพยนตร์
ซีรีส์ครับ
อาหารคาวหรืออาหารหวาน
หวานครับ
โทรคุยหรือแชท
โทรครับ
โทรเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบแชทคุยกันทำไมเปาถึงยังอยากจะโทรอยู่เลยอะตอนนี้
ขี้เกียจพิมพ์ครับ
ขี้เกียจพิมพ์แล้วก็โทรคุยง่ายกว่าชอบเล่นกีฬาเหรอครับ
ครับ
กีฬาที่เล่นอยู่ทุกวันนี้เล่นอะไรบ้าง
เล่นบาสเกตบอลครับ
บาสเกตบอลดนตรีได้เล่นบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยชอบเที่ยวต่างประเทศคือไปประเทศไหนแล้วบ้าง
ยังครับอยากไปเฉย
อ๋อก็คืออยากไปต่างประเทศยังไม่ได้ไปประเทศไหนมาก่อนเลยตอนนี้นะครับเพื่อนกับแฟนเนี่ยบางคนเนี่ยเลือกยากเหลือเกินแต่นี้เราเลือกเพื่อนไว้ก่อน
ใช่ครับ
ทำไมไม่เลือกแฟนอ่ะ
เพราะว่ายังอยากใช้ชีวิตกับเพื่อนอยู่ครับตอนนี้เพื่อนยังอยู่กับเราอยู่
ก็คือหมายความว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีแฟน
ยังครับ
ใครสนใจนะฮะตาม IG ไปนะฮะ <laughs> ถือว่าเป็น10คำถามนะครับที่ถามความเป็นตัวตนของเปาในวันนี้นะครับและช่วงหน้านะครับเราจะมาพบกับช่วงของเปิดกล้องส่องของนะครับกับน้องเปากันวันนี้น้องเปาจะมีอะไรมาให้เราดูกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันครับ
อยากเก่งการแสดง เอาหนังสือ Acting 101 ไปอ่านครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการช่วงสุดท้ายของเรานะครับกับช่วงของเปิดกล้องส่องของนั่นเอง เย้ นะครับและวันนี้น้องเปาจะมีการแสดงอะไรมาโชว์ให้กับพวกเราดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เฮ้ย มึงจะพูดมากทำไมวะ ของมันพัง มึงก็รอให้เขามาเปลี่ยนดิ พูดมากชิบหาย เพราะมึงนิสัยอย่างนี้ไง คนในโรงเรียนเขาเลยไม่มีใครชอบมึงสักคนอ่ะ มึงจำไว้ด้วยนะ แล้วที่หลังอย่ามาเสือกยุ่งกับกูอีก
เย้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถพิเศษของน้องเปาวันนี้เอา acting มาให้เราดูกันนะครับแบบเอาการแสดงมาให้ดูโอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับเปาก็คือบอกว่านอกจากที่จะรับงานการแสดงทั่วๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถติดตามเปาได้ในช่องทางไหนครับ
ก็ IG ครับ n.nattachot_ ครับ
ก็สามารถติดตามน้องเปาได้นะครับตาม IG ที่เราขึ้นให้ตรงนี้นั่นเองนะครับยังไงแล้ววันนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ดูรายการของเราอยู่และอยากจะมาร่วมรายการของเรานะครับสามารถนะครับสมัครเข้ามาทาง Line Official ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับสำหรับการติดตามทุกช่องทางของรายการของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับกับรายการที่มาในทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากและพบกันใหม่ใน EP หน้าและขอบคุณน้องเปามากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้